สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจประจวบชูรัตน์นะครับ รับราชการตำรวจนะครับ อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรโคกศรีสุพรรณครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เข้าสู่บริษัทท็อปอัพทัวริสต์นะครับ โดยการแนะนำของอาจารย์ดร.ประสิทธิ์บัวทองนะครับ ซึ่งเป็นโครงการนะครับ ชวนคนมาประหยัดการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้ดีและบอกต่อนะครับ สร้างรายได้เกิดขึ้นอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ร่วมโครงการนี้มาแล้ว 1 ปีกว่าๆนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ตำแหน่งแอมเมอรอนนะครับ ตำแหน่งแอมเมอรอนก็คือผู้ที่สร้างรายได้ 100,000 บาทนะครับ เป็นเวลาต่อเนื่อง 6 เดือนนะครับทำให้ชีวิตครอบครัวของผมดีขึ้นแบบพลิกชีวิตนะครับ เรียกว่าจากคนติดลบนะครับ กลายเป็นคนติดล้านนะครับ และก็ได้สร้างองค์กรสร้างทีมงานจากจังหวัดสกลนครนะครับ ขยายองค์กรออกไปสู่จังหวัดมุกดาหาร นครพนม บึงกาฬ อุดร ขอนแก่นนะครับ ภูเก็ตอย่างนี้ครับ แล้วก็ต่างประเทศนะครับ ประเทศเยอรมันนะครับ ประเทศไซปรัสนะครับ เป็นต้น ซึ่งบริษัทท็อปอัพทัวริสต์ของเรานะครับท่านดร.เคนนะครับ ท่านสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับ และท่านรองประธานพัฒนารีไพศาลสรวัตรนะครับ ท่านได้สร้างแพลตฟอร์ม ITS นี้ขึ้นมานะครับ เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันระบบอัจฉริยะนะครับ ให้เราได้มาเป็นเจ้าของนะครับ มาจับจองเป็นเจ้าของ และก็ชวนผู้คนมาเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อสร้างทรัพย์สินดิจิตอลให้ลูกหลานของเรานะครับ โดยการปฏิวัตินะครับงานเครือข่ายอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดยของเราเป็นแบบสั้นง่ายสบายรวยนะครับ แล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ท่านสามารถทำได้นะครับ โดยที่ท่านนะครับมีหัวใจที่จะบอกว่าเราทำได้นะครับ คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับ ตัดสินใจรับโอกาสและก็มุ่งมั่นขยันอดทนนะครับ ท่านสำเร็จกับบริษัทท็อปอัพทัวริสต์ได้แน่นอนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอแบบว่าชวนผู้คนเข้ามานะครับ แล้วก็เราจะสำเร็จไปกับบริษัทท็อปอัพทัวริสต์ของเราแบบรวยรวยรวยนะครับ รวยพันล้านนะครับสำเร็จแน่นอนนะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ